สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับกันเช่นเคย นะครับก็กลับมาพบเจอกันตามปกตินะครับเนาะไปพักผ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อเงินวัดหนองโพนะเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ นี่นะครับก็ดูเงินเก่านะครับเห็นไหมครับ เงินเก่าอย่างนี้นะครับยุคสองสี่แปด สองแปดห้าสบายๆนะครับดูเงินเก่านะเงินเก่านะครับเนี่ย พี่ดูนะครับนะ เนี่ยแล้วก็เชือกก็เก่านะครับเนาะเขาร้อยใช้นะครับเห็นไหมครับก็หลุดมานะครับก็มายังไงก็ไปอย่างนั้นเช่นเคยนะครับตามสไตล์ผมนะครับเนาะ เนี่ยนะครับก็มีสามดอกนะ นี่นะพี่นะครับ นะครับก็เครื่องรางนะครับเราดูศีลนะครับก็ศีลหลวงพ่อเดิมนะครับ เชือกก็เก่านะครับเดี๋ยว เรามาลงกล้องส่องกันนะครับทั้งเชือกนั่นแหละนะครับพี่นะเห็นไหมครับ แล้วก็เงินเนี่ยเก่านะครับสองสี่แปดกว่าสบายๆนะครับเนาะเงินอย่างนี้นะครับถึงยุคอยู่แล้วนะครับเนาะ แล้วก็ธรรมชาตินะครับครับ นะครับการใช้นะครับการใช้นะครับผมจะแนะนำอย่างหนึ่งนะครับเนาะวิธีสังเกตนะครับการใช้นะครับเนาะ เวลาเชือกเนี่ยนะครับมันสีไปสีมานะครับสีไปสีมานะครับเนาะ แล้วธรรมชาตินะพี่พี่พี่นะดูธรรมชาติ ปลายโลหะจะบางนะพี่นะเพราะความเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ใช่ไหมครับเราร้อยใช้เชือกก็สีไปสีมาแล้วมันสีไปเรื่อยๆนะพี่นะเห็นไหมครับ เขาจะบางนะครับก่อนที่เชือกเขาจะขาดเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย นี่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเขามีที่มาที่ไปนะครับเห็นไหมครับ นะเราดูจากของสิ่งหนึ่งเราคิดได้นะครับเพื่อนพี่นะครับ เราคิดได้นะครับเหมือนเราไปเที่ยววังเก่าวัดเก่านะครับเราก็นั่งดูนะครับ เราก็ดูว่าเออเขาสร้างยังไงทำไมเขาถึงมาสร้างตรงนี้เราหาเหตุและผลนะครับเนาะ เราดูของสิ่งสิ่งหนึ่งไม่ใช่ไปดูแค่ขีดแค่ติ่งนะครับมันไม่ใช่ หลักการดูความเก่าต่างๆนะพี่นะครับเนาะอันนี้ผมผมฝากไว้นะครับเนาะเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับมันเห็นไหมครับเชือกเขาสีนะครับเนาะ นี่เขาสีแล้วเขาก็จะเกิดร่องรอยนะมันจะบายมันจะบางตรงปลายนะครับเนาะ นะครับเพราะเขาสีกันอย่างนี้ไงพี่นะก่อนที่เขาจะขาดนะครับเนาะแล้วยิ่งสีไปเรื่อยๆมันก็ยิ่งคมนะครับพอคม แล้วมันก็ขาดในที่สุดนะครับเห็นไหมครับ มีเรื่องราวมีต่างๆมีสตอรี่นะพี่นะในสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เก่าเงินเก่าอย่างเงี้ยมันสองสี่แปดกว่าสบายๆแล้วนะครับนะ ลองไปดูเหรียญเกจิคณาจารย์ยุคเก่านะครับเนาะอ่าผมให้เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังด้วยที่เป็นเนื้อเงินนะไปดูนะครับเนาะ ธรรมชาติความเก่าก็ไม่ต่างจากนี้หรอกพี่นะธรรมชาติความความเก่าของเนื้อเงินเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ นะครับ ก็ได้มาจากตากนะครับเนาะตากกับนครสวรรค์ก็ไม่ไกลกันนะครับเนาะ นะครับก็ความศรัทธานะพี่นะแล้วเขาก็ใช้จนขาดนะครับ ก็เลยได้มานะครับเนาะนี่ นะครับ สามดอกนะครับผมนะก็ นะครับ นะครับเรามาดูนะครับตรงแนวทางการเล่นหามันก็นะครับศิลป์มันก็หลวงพ่อเดิมอยู่แล้วนะนะครับเราก็ดูเห็นไหมครับ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะดูนี่ไม่ดูเงินเก่าเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับดูเงินเก่านะครับมันมันเป็นอย่างนี้แหละมีธรรมชาติเงินเก่านะครับผมนะ นี่นะครับ นี่นะพี่นะธรรมชาติเงินเก่านะครับผมนะเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับธรรมชาติเงินเก่ามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ดำๆใสๆนะครับเนาะเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยดำๆใสๆนะครับมันจะเป็นธรรมชาติเงินเก่านะครับอ่ะ อีกนิดนึงนะครับเรามาดูในหนังสือนะครับมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะครับ นี่นะครับเนาะ เนี่ย โมเดลมันตรงนี้นะครับเห็นไหมครับธรรมชาติเงินเก่านะครับเห็นไหมครับ เนี่ยจะออกเป็นดำๆใสๆนะครับมันก็เป็นธรรมชาติเงินเก่านะครับผมนะ แต่นะครับคุณพี่นะน่าแปลกอีกอย่างหนึ่งที่นะครับเนาะ ชุดนี้นะครับผมก็ได้มาจากตากนะครับแล้วก็นะครับผมเคยทำคลิปไปนะครับ ผมเคยทำคลิปไปก็ได้มาจากตากอีกเหมือนกันแต่แต่ปิดไปนานแล้วนะครับมีพี่ท่านหนึ่งเขาปิดไปแล้วนะครับเดี๋ยว นะครับจะให้ดูนะครับว่าเออมันประจวบเหมาะนะครับว่าหลวงเพราะตากกับ นครสวรรค์มันก็ไม่ไกลกันนะครับนะคุณพี่นะมันก็เลยดู มันก็ใกล้ๆกันนะครับแต่ชุดนั้นนะที่ผมได้มานะครับ จะเป็นเป็นลูกขั้นนะพี่นะ แล้วผมก็ได้มาจากตากเหมือนกันนะพี่นะนะครับเดี๋ยว นี่นะคุณพี่นะดู
สวัสดีครับ ครับเพื่อนๆ
นี่นะนะครับดูนะครับพี่นะเนี่ย เนี่ยนะครับเนาะ เนื้อเงินนะครับลูกขั้นหลวงพ่อเดิมเนื้อเงินนะครับนี่พี่เนี่ยชุดนี้นี่นี่นี่ นะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับเนาะเขาใช้ธรรมชาติการใช้นะครับเนาะเชือกหลวงพ่อเดิมจะเป็นอย่างเงี้ยนะ แล้วเขาจะขาดง่ายนี่นะหาสมบูรณ์ยากมากๆเลยนะครับนะครับเนี่ย นี่นะครับอันนี้เป็นชุดตะกรุดนะครับชุดลูกขั้นนะผมได้มาก็เป็นชุดเนี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะแต่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ มีประสบการณ์ขนาดลูกขั้นแค่ลูกเดียวนะครับมีประสบการณ์คงกระพันชาตรี มานักตอนนักแล้วนะครับในลูกขั้นลูกเดียวเนี่ยนะครับ คือท่านทำเสร็จนะท่านลงอักขระเลขยันต์ทุก ทุกทุกทุกชิ้นนะครับเนาะแล้วก็เสกทับอีกทุกชิ้นนะครับเนาะ นะครับ คืออย่าว่าแต่ตะกรุดกับลูกขั้นเลยเชือกก็ขลังนี่นะเพราะท่านจับท่านเสกนะวันนี้นะนี่นะ ก็คือแปลกดีที่เห็นไหมครับชุดนี้ผมก็ได้มาจากตากนะเนาะแต่ ตากรอบก่อนนะนะครับเมื่อหกเดือนที่แล้วก็ชุดนี้ผมได้มาตอนปีใหม่นะวันนี้นะเห็นไหมครับหกคือหกเดือนที่แล้วนะ ปีใหม่แล้วก็มีพี่ท่านนั้นเขาปิดไปแล้วนะครับนะแต่ แต่จังหวะดีๆประจวบเหมาะนะครับเนาะเขาก็นะครับเอาชุดนี้ไปเข้ากับลูกขั้นพอดีนะครับผมนะ นะครับก็ได้มาจากตากนะครับเนาะ
พีนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
ผมก็จะมาพา ตีแปะหน้าสบายๆนะครับผมนะเห็นไหมครับ ก็เหมือน
นี่นะครับพี่นะเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวรับชมด้วยกันนะครับ
นะคุณพี่นะไม่ต้องกลัวนะครับคุณพี่
เนี่ยนะครับเนาะก็ถ่ายที่ก็ถ่ายไอ้ชุดเนี้ยถ่ายผมถ่ายคลิปที่ที่ตากเลยนะนี่นะ
อะไรมันก็ดูแบบ คือบางคนอาจจะ ประมาณนี้ไม่มีอะไรนะครับ
นะครับก็ถ่ายคลิปที่ตากเห็นไหมนี่เสียงนกเสียงกานะมีนะ
นี่นะครับ
แต่ก็ไม่ได้ลงกล้องเหมือนเดิมนะครับเนาะ
บูนะครับพูดตรงนะครับคุยกันกี่มือ
นี่นะเดี๋ยว เขาน่าจะมีช่วงแบบถ่ายเห็นไหมครับนะถ่ายต้นมงต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยครับอันนี้ผมได้จากตากแล้วก็ถ่ายคลิปที่ตากนะครับเนาะเห็นไหมครับเนื้อเงินนะครับเนาะ อันนี้ก็ได้จากตากเหมือนกันนะครับก็นะครับเนาะ
นี่นะครับผม
ใส่ตามกันมานะครับเนาะเห็นไหมครับ
นี่
ก็มาพี่นะครับเนาะเอา พูดกันแหละนะครับมาลงกล้องนะพี่นะครับเนาะนะครับ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะครับเนื้อเงินนะครับวัดหนองโพนะครับ นี่นะครับผม ก็เงินนะครับเก่าเชือกเก่านะครับเนาะมันก็ใช่ไหมใช่ไหมครับ มันก็ จบแล้วนะแค่เล่นเครื่องรางนะครับวันนี้นะ ดูนะครับพร้อมกันไปเลยนะนะครับ นี่นะครับเดี๋ยว ก้มนิดหนึ่งนะครับผม หลวงพ่อเดิมนะครับเนื้อเงินนะนี่ตะกรุดหลวงพ่อเดิมเนื้อเงินนะครับ นี่ไม่ดูนะครับธรรมชาติเงินเก่านะครับ สนิมเงินก็จะเป็นอย่างเงี้ยพอดีนะครับที่นะครับในหล่อโบราณที่มีผสมเงินก็ถึงเนี่ยวันนะสนิมดำนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเงินเก่าอย่างนี้สองสี่แปดนะครับสบายสบายนะวันนี้นะนี่ นะครับ นะครับถ้านะครับเนาะถ้าอันนี้แนะนำนะครับตามสไตล์คนชอบเครื่องรางอย่างผมนะนะครับ ถ้าได้ไปเนี่ยนะครับได้ชุดสามดอกนะครับเลือกดอกสวยๆสักดอกนะครับมาเลี่ยมทองนะนี่นะ เลี่ยมทองใส่สร้อยทองสัก สักดอกก็โอ้โหสุดยอดแล้วนะพี่นะเอาสักดอกที่ที่ตัวเองชอบนะครับเห็นไหมครับ นะครับเพราะบอกตรงๆนะครับมาอย่างนี้ผมก็ก็ไปทั้งชุดเหมือนกันนะครับผมไม่อยากจะแบ่งนะพูดกันตรงๆนะครับเนาะ ให้ท่านไปอยู่ด้วยกันเลยแต่ถ้ามีวิธีก็สามดอกได้ก็ดีนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะดูนะครับธรรมชาติความเก่าของนะครับเนาะ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมเนื้อเงินนะนี่นะดูนะครับเงินเก่าก็จะเป็นวันนะอย่างนี้แหละนะครับ เหรียญคณาจารย์เก่าๆยุคสองสี่กว่าๆก็สองสี่กว่าๆก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ สนิมดำนี่สนิมเงินนะครับผมนะนี่นะครับ นี่นะ นะครับผมแล้วก็ที่ผมบอกเมื่อกี้นะปลายเขาจะคมนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ปลายนิดๆนะครับจะบางจะบางนะครับนะเขาเกิดการสีนะเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ธรรมชาติการใช้นะครับแล้วก็ดูเชือกนะครับ เชือกก็เก่านะครับนี่นะครับ เชือกปอป่าหรือเชือกกระสอบสมัยนั้นนั่นเองนะครับผมนะนะครับ นี่นะครับผม นี่นะวันนี้นะ นี่นะครับ ดูดีๆนะครับนธรรมชาติของเงินเก่านะครับเนี่ยที่จะออกดำๆเนี่ยนะครับสนิมเงินนะครับผมนะ นี่ นี่นะครับผม นี่ดูเชือกเก่านะครับเงินเก่านะครับศีลหลวงพ่อเดิมนะครับเล่นเครื่องรางมันก็ ง่ายๆสั้นๆแค่นี้เองนะครับผมนะก็อย่างที่บอกไปนะครับนะว่า คุณดูความเก่านะคุณดูความเก่าของเกจินะครับเนาะคุณดูความเก่าของเกจินะครับก็ถามใจดูนะครับว่า ดูอะไรนะครับนะบางทีมันต้องดูวิธีการสร้างด้วยนะนะครับ นะครับเครื่องรางนะครับหรือ พระทำมือนะสมมตินะครับพวกงาแกะเขี้ยวแกะอะไรอย่างนี้นะครับเราดูศิลป์ถูกไหมครับ เราดูศิลป์นะครับแต่บางคนมานั่งดูติ่งดูขีดจากการ จากพระนะครับที่ทำมือนะครับเนาะเพื่อนพี่นะจากพระที่ทำมือนะครับมันก็ใช่ไหมครับ เราก็คิดได้นี่นะครับเนาะบางทีเรา มันก็คือหลักเหตุและผลนั่นเองนะบางทีครับเนาะมันก็ง่ายๆสั้นๆแค่นั้นเองนะครับเนาะ ถูกไหมครับ เหมือนคนคนหนึ่งนะครับเนาะนะครับ อุ้ยรวยนะครับรวยเลยรวยเลยนะครับรวยเลยนะครับแต่ นะครับไม่เคยเห็นเขาทำงานทำการนะครับบางคนก็ไม่ได้ดูหรอกดูแต่ว่าเขารวยเชิดชูบูชารวยนะครับ แต่ไม่เคยทำงานนะครับเพื่อนไม่พี่ผมไม่ได้ว่านะครับเขาขายยาหรือเปล่าถูกไหมครับ เขาสร้างเว็บพนันหรือเปล่าถูกไหมครับทำไมไม่ดูตรงนั้นล่ะนะครับพี่ นะครับเหมือนทุกวันเนี้ยนะครับบางคนมันจริงๆมันก็จริงๆนั่นแหละนะครับมันหลายๆคนนั่นแหละนะครับบูชาเงิน นะครับผมนะก็คือ ใครจะเป็นยังไงไม่รู้กูรวยกูกราบไหว้นะครับเขารวยกูกราบไหว้เขา มันไม่ได้ดูคนที่ความดีแล้วนะครับเนาะผม ผมไม่ได้ดูคนที่เงินทองนะครับนี่นะผมดูอยากให้ดูแบบ ที่ความดีนะที่ครับที่ความที่เขาเป็นคนแบบ มานะขยันอดทนนะครับเนาะนะครับเขารวย ผมดีใจด้วยนะครับแต่อยากให้รวยมาจากแบบน้ำพักน้ำแรงเขานะนะครับไม่ใช่รวยมาจากคดโกงคนอื่นนะครับ คดโกงคนอื่นนะครับมาแบบ ค้ายานะครับ เปิดเว็บพนันอะไรอย่างนี้นะครับเนาะมัน คือใช่ไหมครับนะ คุณไปเหมือนคุณไป ไปส่งเสริมเขาเหมือนคุณไปเชิดชูเขามันก็เหมือนการส่งเสริมให้คนกระทำอย่างนั้นนะครับแล้วเขาก็จะคิดว่าสิ่งที่เขาทำมันถูก นะครับก็คือไม่รู้อะนะครับทำยังไงก็ได้ขอ คือขอให้มีเงินขอให้ได้เงินมานะครับจะคดโกงใครก็ช่าง มันผมว่ามันไม่ถูกนะนะครับเนาะ นะครับก็นะครับ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมชุดนี้นะครับเนาะ มีทั้งนะครับมีทั้งเงินนะครับมีทั้งเงินแล้วก็ทองนะครับเนื้อทองเห็นไหมครับที่เขามาเลี่ยมที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับเนาะเนี่ยมีทั้งเงินทั้งทองนะมีเห็นไหมแล้วก็มีสามกษัตริย์นะครับเขาก็ สร้างแบบตาม ตามสิ่งของที่ลูกศิษย์ลูกหานะครับบางทีแบบอยากให้หลวงพ่อเดิมทำให้นะมีนะก็มีหลายเนื้อหลาย หลายหลายเนื้อหลายแบบนะครับแต่สุดท้ายก็คือนะครับดูความเก่าให้ถึงยุคนั่นเองนะครับทั้งเชือกทั้งโลหะนะครับยิ่งธรรมชาติต่างๆนะครับการสีการอะไรมันก็ดูง่ายนะนี่นะ ก็โอเคนะพี่ๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ พอหอมปากหอมคอกันเช่นเคยนะครับเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับที่ แวะรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับถ้า นะครับพอได้ความรู้พอได้มุมมองนะครับในการเล่นพระนะครับนี่นะ ก็ฝากนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับบางที กดกระดิ่งเพื่ออะไรนะครับบางทีผมลงคลิปนะครับมันจะได้แบบเด้งแล้วก็รับชมนะครับแล้วก็ศึกษาพูดคุยไปด้วยกันแค่นั้นเองนะครับผมนะ นะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ